สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้สาวตีพามากินตำถาด เอิ่นว่าตำถาดเนาะพี่น้องมันมีหลายอย่างเบิ่งพี่น้องกุ้ง กุ้งลายเสือ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง กุ้งลายเสือ ตัวซ้ำฝ่ามือสาวตีเลย กุ้งลายเสือ อันนี้หอยพอกพี่น้อง หอยพอกหน่วยใหญ่ๆหอยพอก ผักลวกเฮาก็จะมีผักกระจ่อนเนาะพี่น้องผักกาดกวางตุ้งแล้วก็ผักสุรสข้าวปุ้นตำบักหุ่งน้ำจิ้มตำเองพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรไผสูตรมามักแบบใดก็ตำเอาเนาะพี่น้องมากินกันเลยพี่น้องบ่เว้าหลาย
มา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 โอ้
มื้อนี้กินกับบ่าวเก่ง
อายุอาญาแน่หมดนี่
เบิ่งพี่น้อง
ขั้นแรกพักก่อนเลยขั้นแรกเนี่ย
หอยหอยหอยหน่วยใหญ่ๆเลย หอยพอกพี่น้อง
ตำฮุงนี่ตำเองนะครับผมตำเองผมตำเองรสชาติจัดจ้านในอย่างนี้
หอยหวานแซ่บคล้ายๆหอยเชลล์พี่น้อง
โอ้ยเผ็ดซีมหอยเบิ่งซีมหอย
บอกหอยเพิ่นจ้ะตักน้ำจิ้มใส่สดเลยเออ
นี่ละเขาจะเห็นสีละนี่
เออแล้วใครนั่งหนึ่งหอยเบิ่ง
มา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 เนี่ยด้าเที่ย
มันมีเนื้อกระเทียมเลย
อืมพริกอืมมันเห็ดคือจัง
เอ้ย เป็นยังไงแซ่บเนาะหวาน
อืม หวานหวาน
คือหอยไข่ๆหอยเชลล์พี่น้อง
แซ่บเลย
กุ้ง กุ้งลายเสือพี่น้อง
หวานแต่ตำหงกับเผ็ดเกินลืมลืมมาจะของกินเผ็ดบ่ได้
ตำเองเผ็ดเอง
ให้ลองซิมอีกจังบาทเบิ้งคำแรกอาจสิเผ็ดเผ็ด
เออกินไปเรื่อยๆก็เศร้าเผ็ดแล้วล่ะ
คือจะอาบน้ำแล้วหนาวหนาวแต่ขันแรก
อันต่อไปสักเลย
อืมในขันเดียวขนาดนั้นก็เมื่อนอนอืม
พี่น้องกุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆเลยมาเด้อกุ้งกุ้งกุ้งมื้อนี้มาอาหารทะเลเลยพี่น้อง ไม่ซื้อซื้อผักมาเนาะเนาะ มันจะผักลวก แค่นี้ก็แซ่บแล้วล่ะ
อืม
เป็นไง
เผ็ด
เผ็ดแต่แซ่บ
ผัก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 
กุ้งหวานเด้ง
ผักนี่หวานหวานลวกกิน
ผักสุรสเนาะสมชื่อมัน หัวมัน หัวมีแต่น้ำมัน
ผักหวาน
หัวมันเงียบๆแบบ เดือกใจบ่ลวกคัก เบิ่งพี่น้อง
เผ็ดกับเผ็ดฮ้อนก็ฮ้อน
เนื้อมัน แซ่บ
ขออยากกินน้ำมันเด้อเผ็ด
แห้งกินอะไรแห้งเผ็ด น้ำเย็นอ่ะ
อืม
ว่าอยากจะบอกว่าเขาเศร้าสาวตีเลยเนี่ย อืมเขาเศร้ายัง
เขาเศร้าคือกัน
บ่ายสาม
สี่โมง
สี่โมง
อืม เผ็ด สีอาจจะให้สะให้ใสเนี่ยแต่เผ็ดนะครับตำฮง
อืม กุ้งแซ่บ กุ้งมากกินหัวมันมันมัน
พากันหวาน จะได้หวานเผ็ดแต่ตำบักหุ่งอยู่นะ
กุ้งก็หวานหอยก็หวาน
อืม
มันกุ้ง
ผักสุรสผักสุรส ภาษา กลางเฮิรน ยัง
ผักเม็กซิโก
อะไรคณะคณะเม็กซิโก
คะน้าเม็กซิโก เกิดหลายๆอย่าง คะน้าเม็กซิโกก็แหละ อุ้ยหอยหน่วยใหญ่แฮง ปาด
เฮ็ดอีหลี
พี่น้อง หอยพอกหวานหวานกรุบกรุบ อย่างนี้ แซ่บๆน้ำกันเฮา แซ่บ
ตำมือเพชรฮ้อนก็ฮ้อน
เหลืออยู่ในพี่น้องหอย เอาใส่บ่เบิด บ่พอถาดหน่อย เหลืออยู่ เจ้าหอย ซื้อมาสามโล
ตำถาดทะเล
ตำถาดทะเลแบบ อืม
เอาลองชิมเบิ้งน้ำจิ้มเนี่ย
ลองลองกินเลย
เนี่ย
ระวังสมัครเลย
อันนี้ไง บางทีกินท่านนี่ก็ยานออกดัง
ยืนไป
ไหนลองไหนลองลองชิมเบิ้งก่อน กินแบบญี่ปุ่นสุกรอย อืม
แสบเป็นตะไนบ่
สุกรอย อร่อยแปลว่าอร่อย หอยก็หวาน พริกกับเผ็ด คนก็ให้
ดูเป็นอายุโนโมโตะบ่
อืม
อร่อย
สุกรอยวะไทยญี่ปุ่น
ยังแสบหลายหายเลย
แซ่บหลายไห่ มาเมนูผัก
อืมเสือมันบ่หือขึ้นเนี่ย
อืม เมนูผัก เมนูอันยะยังมันนี่
หือขึ้น อืมหวานอีกเลย ผักสด น้ำมันจะอุบลเลย
อืม เคยเห็นอยู่อยู่แถวบ้านที่งานไผ่หรอก เริ่ม
นี่สนามเด็กเล่นเนี่ย เห็นอยู่ว่าข้างกำแพง
บอกว่าตอนอยู่บ้านนะ ต้องแขวะ
คนละพันหรือคนละอย่างหรือเปล่า
เผ็ด
ตำเอง
ตำพริกมุนโพดมันให้เผ็ด
เอ้ย อืมหัวมัน
ลองมากุ้งเนี่ย มาเด้อเดี๋ยววันมานั่ง มันมันมัน
หัวมันแซ่บ มากินหัวมันมัน
ผักยังมาท่านเบิด
หนึ่งเอาพี่น้องกุ้งบ่ได้ลวกหนึ่งเอาหนึ่งหม้อ น้ำเดือดๆเอาลงเลย บ่ต้องเฮ็ดมันสุกแห้ง มันจังหวานเด้ง เฮ็ดสุกแห้งแล้วเนื้อมันหดมันบ่แซ่บ เอาหันคือว่ากินกุ้งคือกินหอยบัด
มันบ่มีหยังใส่ลองกินแบบใหม่ ใส่นี่นี่
จิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ด พอดีเลยน้ำจิ้มเฮาสมๆหวานๆ อืม
กุ้งกับหวาน กุ้งกับหวานกุ้งสดสด กุ้งสดสดเลย ผักกับหวาน
โอ้ย
แซ่บ
เนี่ยเพิ่น
เฮีย
เออไว้นี่ก็ได้วะ คนมัน น้ำมันเหี่ยลงข้างล่างหมด
ทั้งน้ำเลยทั้งน้ำหอยแหละ
หอยมันเบิดเรืออยู่พี่
มาเด้อมาเด้อเขา กินข้าว รสชาติกำลังดีหิวต้องอาจจะข้าวเช้า
พี่น้อง หอยหน่วยใหญ่อะ หน่วยละคำมัน เอา พอละ พอแล้ว
โอ้ยเผ็ดลิ
ตำเพชรหยัง ตำเอง กินผักเขาไปได้หลาย
ลืม ลืมคิดพ้อ ว่าตำพริกละเอียดแล้วมันสิเผ็ด เอ้าแก้วหันโอ้นี่ในหัว
บ่กินหัวก็กินโตมันติล่ะ หัวมันมันลางคนกินหัวกุ้งบ่ได้เด้วิ่ง มัน รู้จักของแซ่บซะแล้ว กินหัวกุ้งบ่ได้วิ่งเพิ่นว่า
อืมเขาจะบอกว่าเป็นเป็นพวกสมองกุ้งเขาเลยไปกินหัว
บ่แม่นบ่แม่น ลางคนก็กินอิหยังบ่ได้อีหลี แต่ลางคนก็มัก อืม หวาน
เผ็ด
กุ้งก็มักหลาย มีแต่ตัวใหญ่ๆ อืมล่ำมันเก่ง ก็หวาน แย่งกันกินผักพี่น้องเลย นี่อันนี้แห้งหวานเนี่ย ล่ำมัน หวานมั้ย
ทั้งหวานทั้งเผ็ด เอายึกโตบางหน้ากุ้งเนี่ย
หอย
เออหอย
เพชรจนเพี้ยนนะบ่เดียว
อืม อืม กิน กินมันแบบทึ่ง ทึ่งเปลือกเลยเดี๋ยว
จะมักด้วยเว้ย
อืม
สุดยอดเลยบ่
เปลือกออกดัง
จัดจานเลยในย่านเนี่ย
โอ้ย
โอ้แสบกุ้ง สติแสบกุ้งพี่น้อง เบาเก่งแสบหอยบัน
เอ้ย
หัวกุ้งมันๆเลย
ฝนตกมาขึ้นเลยไปจับกุ้งมากับหอย พอดีกุ้งกับหอยมันขึ้น
ตลาดบ่ มันขึ้นมาอยู่ตลาด
จับบ่ยาก
ได้ได้กระจับเอา
อ่า
โอ้กินไรๆ โขดกุ้งอีกแล้ว กินกุ้งสลัดต้นหอมเข้ากันเลย
เผ็ดกับเผ็ดแซ่บกับแซ่บ สิหยุดกินก็บ่ได้ อืม
สไปซ์ ไม่ได้กินโดนแล้วจะไปกันเลย แซ่บเลย อืมหวานพี่น้อง ผักกระจรบ้านเฮา กาดใหญ่ๆลำใหญ่หวานหวาน อืม กุ้งตำบักหุ่งบ่
อืม ออกดังพอดี
หอยติดคอเลยเว้ย
อ่า แซ่บ
ตำถาดทะเล อันนี้เสนอเมนู ตำถาดทะเลแซ่บพี่น้อง คิดอยากอาหารทะเลพอดี ส้มตำ ส้มตำถาด
เอ็ดสายแบบนี้กันหาตะบกฮง อืม
หอยเรือหลาย อย่างไหนพ่อยังเฮา
อืม พ่อละเพชรเนี่ย
คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะฝากติดตามสาวตีกับบ่าวเก่งไหมเนาะค่ะในคลิปหน้าขอบคุณคนที่เขามาติดตามรับชมสาวตีเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ โอ้เพชร